สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาเริ่มจัดการเรื่องตัวนะคะ มาอยู่เอาตัว แล้วก็เตรียมไปนั่งรอค่ะ นั่งรอขึ้นเครื่องให้ถึงเวลา เอ่อ ทางออกทางขึ้นเครื่องทีนึงนะคะ อันนี้ขึ้นเครื่องราคาอยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ภาพบนเครื่องค่ะบรรยากาศก่อน
Portable electronic devices
เครื่อง ออกนะคะ
must be set to flight mode and can be used when the seatbelt sign is turned ลาที่ท่านนั่งอยู่กับที่ค่ะ
ระหว่าง เครื่องออกเราไม่สามารถจะเล่นโทรศัพท์ได้นะคะ เพราะมันอันตรายกับคนอื่นด้วย
ขอความร่วมมือให้ท่านงดนำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกขึ้นมารับประทานบนเครื่อง
อันนี้ตอนเครื่องใกล้จะลงแล้วค่ะเก็บบรรยากาศ เราสามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ
อีกสักครู่
แต่ว่าต้องเปิดโหมดเครื่องบินนะไม่สามารถจะเปิด
เราจะบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงสินค้าที่ระลึก
สัญญาณปกติได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายวิวสวยๆมา
The fasten seatbelt sign is now turned off.
ฝากกันค่ะ นี่เครื่องใกล้จะลงแล้วค่ะ
For your safety, sales of food.
ฟ้าแจ้งดีมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีเมฆไม่มีขี้ฝนอะไรนะคะ อันนี้เอ่อ ตอนถึง ดอนเมืองแล้วค่ะ อันนี้คือบรรยากาศตอน ใกล้ถึงดอนเมืองแล้วกับเครื่องกำลังลงแล้วค่ะ เครื่องกำลังลงแล้ว ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ เดินตามหลังผีๆเข้าไปเลยค่ะ ไปเลเปล่านะคะ เดินทำร่างพวกผีๆไป หรือว่าสังเกตป้ายก็ได้ค่ะ ป้ายจะอยู่บนหัวเรานะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดจะมีป้ายบอกค่ะ มีป้ายบอกว่าเออเราต้องเดินไปทางไหนผู้โดยสารขาเข้า ไปเอากระเป๋าที่ชั้นไหนนะคะ เพราะว่าเราจะมีเป๋าหนึ่งใบที่เราโหลดไว้ใต้เครื่องอะค่ะ นี่คือเครื่องลำที่เรามาค่ะ เดินค่ะ เดินก่อนข้างไกลเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีป้ายเรื่องๆนะคะ บอกว่า เราคือผู้โดยสารขาเข้า แล้วก็ต้องเดินไปทางไหนนะคะ เผื่อไปรอเอากระเป๋าค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงจุดนี้ค่ะ จะมีเป็น เครื่องทุ่นแรงค่ะ อันนี้ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่มันคือคล้ายๆกับบันไดเลื่อน แต่มันไม่ได้เป็นบันไดนะคะ เป็นพื้นเรียบๆ เรายืนบนนี้แล้วก็มันจะไล่ไปเรื่อยๆอะค่ะ คือเราไม่ต้องเดิน เพราะว่าเราค่อนข้างจะเดินมาไกลแล้วแหละ มีเครื่องทุ่นแรงก็คือเรา ขึ้นไปยืนค่ะ แล้วก็แป้นพื้นตรงเนี้ยมันจะเลื่อนไปเอง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก็เรียกว่าอะไรนะ มาแล้วค่ะ ลงมาชั้นล่างชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมาเจอ ว่าเรามาเครื่องบินสายการบินไหน เปล่าเราจะอยู่ตรงจุดไหนนะคะ อันนี้เจอแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้เปล่าแล้วค่ะ วันนี้